นี้ก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ว่ามันแตกต่างกันยังไง ใครๆเห็นผมขับ สองร้อยห้าสิบ ไปก็พูดผมว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วผมก็เจอสวนบ่อยเวลาขี่ในท้องถนนนะ สงสัยเขาจะเข้าใจผิดกันว่าเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันเหมือนกันมากนะผมว่า มันแทบจะไม่ต่างกันเลย นี้ทั้งสองคันเนี่ยใส่จะใส่ชิวแต่งนะครับ ก็จะมาดูความแตกต่างหลักๆเลยนะครับ คือท่อ ที่มองเห็นได้ชัดนะครับ คือท่อ เนี่ยท่อ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็โทนสีของ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ เนี่ยรุ่นแรกมันจะมี ตรงแก้มกับตรงท้ายจะเป็นสีเทา ส่วน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นสีโทนเดียวกัน ไม่ดำตรงนี้ก็แดงตรงนี้นะครับ แล้วก็โครงนะครับ เนี่ย ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นโครงเหลี่ยม แล้วก็ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ จะเป็นโครงกลม แล้วก็ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นเหล็กเชื่อมติดนะครับ ตรงพักเท้า แต่ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเชื่อมไม่เชื่อมติด แต่ใช้เป็นพักเท้าขัน ขันแยกออกได้นะครับ นะครับ แล้วก็ขนาดยางนะครับ ยางหน้ายางหลังเนี่ยจะห่างกัน หนึ่งไซส์นะครับ ของ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ หลังเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็หน้าปัด เนี่ย ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นสีแดงนะครับ มี deadline อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แต่ของผมเนี่ยสองร้อยห้าสิบ เนี่ย เนี่ย จะเป็นจอสีฟ้า มี deadline อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รอบ แล้วก็ตรงแผงคอนะครับ จะใหญ่กว่า ตัวแล้วก็กุญแจเนี่ยจะไม่มีตัวล็อกนะครับ เนี่ยตัวแบบนี้ แล้วก็ตัว สองร้อยห้าสิบ ตัว เอ บี เอส นะครับ มันจะมีสายเบรกสองสาย แล้วก็จะมีปั๊มสาม pot แล้วก็มีคอมไบเบรกอีกสายหนึ่ง มีสายสองเส้น ตัวนี้เป็นแบบไม่มี เอ บี เอส นะครับ ก็ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ท้ายก็เหมือนกันนะครับ ตัวจับกันตกก็อันเดียวกัน ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วมั้งครับ ใครที่รู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรไม่ครบ ครับผม ก็ขอบคุณมากครับ